คือผมดูดของคุณมาพากกันแล้วผมจะเอาเครดิตให้โอเคไหมโอ้ย เช้าค่ะสดใสแล้วอะไรอยู่บนใบหน้าฉันวะเนี่ยเฮ้ยเอาออกไปได้หรือเปล่าเฮ้ยเอาออกไปเดี๋ยวนี้เลย
นี่คือ Google Glass เทคโนโลยีใหม่จาก Google ที่จะทำให้คุณชีวิตชิบหายในบัดดลใน 3 วัน 7 วันนี้รอให้ดี
แถมรูปร่างอย่าบัดซบชิบหายเลย เฮ้ย แอนโทนีโทรมานี่หว่า
เฮ้ยเพื่อนมาเจอฉันหน่อยสิฉันมีอะไรจะให้นายดูอ่ะ
ได้อยู่แล้วแป๊บหนึ่งนะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมึงกำลังขี้อยู่ใช่ไหมนะ
อะไร เปล่าซะหน่อยมึงรู้ได้ยังไงวะเนี่ย
คือมึงกำลังวิดีโอแชทกับกูกูเห็นทุกอย่างแหละ
ฮะชิบหายโอ้คือ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคือโอ้
Google Glass ยังอำนวยความสะดวกคุณโดยการโฆษณาสิ่งต่างๆที่คุณสนใจรอบข้างไม่ว่าจะเป็น iPod iPad ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแล้วก็ไอ้นั่นด้วยนะ
ช่วยเอาไอ้นี่ออกจากไอ้นั่นให้กูเถอะกูขอแล้วอู้
โอ้มึงทำหาอะไรเนี่ยอีสังขยาฮะ
คือว่าผมไม่ขนาดอุ้ยอย่าเพิ่งอุ้ย
คุณกำลังบาดเจ็บคุณกำลังบาดเจ็บเสี่ยงติดเชื้อในแผลตอบลูกมาก็มาให้ผมสั่งซื้อยาในเว็บ
โอ้
eBay เลยหรือเปล่า
คือกูไม่มีเวลาแล้วกูต้องไปหาเพื่อนรัก
โอ้ผมเข้าใจดีนั่นผมจะทำการโชว์ร้านยาข้างทางที่คุณสามารถแวะได้ก็แล้วกันนะครับ
โอ้ไม่เอาหน่าเพื่อนกูมองไม่เห็นทางโอ้
โอ้มึงออกไปเลยนะอีเวน
คือผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้เฮ้ยบ้าบอคนละขังข้างขวา
Google Glass ยังมาพร้อมกับระบบนำทางเที่ยงตรงแม่นยำที่สุดใน3โลก
เลี้ยวขวา ต่อไปก็เลี้ยวซ้ายเอ้ยแล้วตรงนะตรงไปตรงไปให้สุดเลยตรงตรงไปอีกตรงไปอยู่นั่นแหละตรงตรงไปเฮ้ยเพื่อนมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กูก็ไม่รู้
แล้วหน้ามึงไปโดนอะไรมาวะน่ะ
คัดจมูกนิดหน่อยอะช่วงนี้กูแพ้ฝุ่น
อ๋ออย่างนั้นเหรอนั่นนายช่วยซื้อนักเก็ตมาให้ฉันหน่อยได้ไหมแล้วก็โอ้อย่าลืมถ่ายรูปสเมิร์ฟที่ผนังตรงนั้นมาให้ฉันด้วยนะ
โอเค ได้อยู่แล้วเพื่อน
การถ่ายรูปด้วย Google Glass เป็นเรื่องที่โคตรจะง่าย
เฮ้ยนี่มันรูปสาวสเมิร์ฟที่แอนโทนีต้องการนี่ว่ะเอ้ยทำไมมันโฟกัสไม่ได้สักทีเนี่ยโอ้ยไอ้แว่นบ้านี่มันอะไรนักหนาอุ๊ย
ทำการส่งให้แอนโทนีเรียบร้อย
ไอสัตว์อย่านะเว้ย
นานเหลือเกิน ส่ง
อะไรวะ
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ Google Glass สามารถจำแนกวัตถุดิบต่างๆในอาหารที่เรากินได้ด้วยนะ
ขอนักเก็ตชิ้นหนึ่งครับ
โอ้ยเอาไปเลย เชิญ ทำการจำแนกส่วนผสมในนักเก็ตมีไก่พริกไทยแป้งถั่วลิสงหญ้ากกหญ้าคาและหญ้าแห้วหมูฉี่ปลาวาฬสารเร่งตดแล้วก็หนังสุนัขกรอบ
เหี้ยอะไรเนี่ย
แต่อย่างที่บอก Google Glass ได้เปลี่ยนชีวิตคุณหลายๆอย่างหมายถึงในทางที่แย่ลงนะ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยแกมาสายนะเนี่ยโทษทีคือแบบกำลังดื่มด่ำกับแว่นเนี่ยนี่ของนายเอาขอบคุณมากเลยคือฉันรอมาเฮ้ย นี่นายกินแบบเนี่ย
เฮ้ยนายทำอย่างนี้ได้ไงอะ ขอโทษทีเพื่อนฉันต้องไปแล้วนะโอเคเจอกัน
สัตว์เอ้ย
ครึ่งชิ้นก็กินวะช่วยพาฉันไปที่ที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดและฉันจะไม่ตายกลางทางได้หรือเปล่า
ถึง Google Glass จะมีระบบ interface ที่แจ่มแมวแต่มีข้อเสียที่ว่าแบตเตอรี่มีใช้แค่1ชั่วโมงเท่านั้น
เชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้จะตาย
มึงอีกแล้วเหรออีโคพอกูทนไม่ไหวแล้วนะยะ
อนาคตที่สดใสกำลังรออยู่คุณพร้อมที่จะเริ่มไปกับเราหรือยังล่ะ
นี่แน่ เอาลูกฉันไปลูกฉันไปเลยดีกว่า จอกเฮ้ย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบใจไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันขอบคุณมากเลย ไอ้นี้ก็เป็นวิดีโอของเขาผมดูดมาพากอะ่ะ ผมขออนุญาตทิ้ง original วิดีโอไว้ข้างล่างด้วยนะ รบกวนไปดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย